โอ้โหบอลน้อยเปิดหัวลากเข้ามา โอ้ไม่ได้หรือเปล่า โอ้ ไม่ได้แกไม่ได้ครับโอ้โห บอลมะขามเกี่ยวครับ แก้ไขสถานการณ์นะครับแก้แก้ตัวได้ดีครับบอลน้อยครับลูกนี้โอ้โหเกี่ยวคืนแล้วก็เตะเลยครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ตัดหน้าขวาโอ้โหหนึ่งบางเลนยังตามเกี่ยว โอ้โหโอ้โหนะครับลูกนี้ บอลบะขามเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ครับหนึ่งบางเลนยังแก้ไขได้ดีครับ หนึ่งศูนย์ต่อศูนย์ครับ โอ้โหลูกนี้ เอาละไปแต้มไปเปล่าหนึ่งบางเลน โอ้โห โอ้โห โอ้หนึ่งบางเลนครับพลาดได้แต้มครับ โดนตะข่ายครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ตัดหน้าซ้ายโอ้โหหนึ่งบางชันปล่อยออกครับเช็คเส้นได้ดีจริงๆครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ โอ้โหนี่ หนึ่งบางเลนมาแล้วครับ โอ้หนึ่งบางเลนครับ หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โหส่วนลูกนี้ดีครับแต่บอลน้อยยังเร็วครับลากเข้ามา โอ้ นี่ครับ บอลน้อยครับ สิบหก user ครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง ตัดมาว่าไงหนึ่งบางเลน ลากเข้าไปโอ้โห โอ้ดีครับหนึ่งบางเลนครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไงบอลน้อยบะขามลากเข้ามา โอ้โหพักเข้าให้ครับ บอลน้อยบะขามครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ตัดมาว่าไงหนึ่งบางเลนลากเข้าไปพักเข้าให้ บางเลนครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ บอลน้อยบะขามลากเข้ามาเอา โอ้โห โอ้ขายาวจริงๆครับบอลน้อยบะขามครับ โอ้โหหนึ่งบางเลนครับ โอ้โหสุดๆแล้วครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ตอนหน้าซ้ายว่าไงบอลน้อย ลากเข้ามา โอ้โหเขียวมาแล้วครับ จักรยานอากาศครับน้องบอลครับ ตัดหน้าซ้ายหนึ่งบางเลนยังแน่นลากเข้าไป โอ้โหสุดๆครับ หนึ่งบางเลน ศูนย์ต่อหนึ่งครับ โอ้โหนี่แหละครับหนึ่งบางเลนลากเข้าไป โอ้โหไม่ข้ามครับ โอ้ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ หนึ่งแล้วครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ ตัดมาหนึ่งอ๋อแล้วครับหนึ่งบางเลนลากเข้าไปพาเข้าให้โอ้โหหนึ่งบางเลนใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งครับ หนึ่งเท่าครับ โอ้โหบอลน้อยเปิดหัวลากเข้ามา โอ้ไม่ได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ ไม่ได้แกไม่ได้ครับโอ้โห วันมะขามเกี่ยวครับ แก้ไขสถานการณ์นะครับแก้แก้ตัวได้ดีครับบอลน้อยครับลูกนี้โอ้โหเกี่ยวคืนแล้วก็เตะเลยครับ หนึ่งเท่าครับ ตาหน้าขวาหนึ่งบางเลน โอ้มาแล้วครับ บอลน้อยมะขามครับ ขึ้นนำแล้วครับสองต่อหนึ่งแล้วครับ สองต่อหนึ่งครับ โอ้โหหนึ่งบางเลนครับ โอ้โห อยู่นะครับ นำเจ้าหนึ่งบางเลนอยู่ครับ มาแล้วครับหนึ่งบางเลนลากเข้าไป โอ้จิตเยอะ โอ้ โอ้ เอาแล้วครับ สามต่อหนึ่งแล้วครับ สามต่อหนึ่งครับบอลมะขามขึ้นไปอีกแต้มแล้วครับ โอ้โหหนึ่งบางเลน อ้าเข้าให้โอ้โห เอาแล้วครับบอลน้อยโอ้โหเร็วจริงๆครับ โอ้โหสุดๆแล้วครับบอลน้อยครับ สามต่อหนึ่งครับ ตัดหน้าขวาว่าไง หนึ่งบางชันโอ้ ไม่ข้ามครับ สี่ต่อหนึ่งแล้วครับบอลน้อยครับขึ้นนำแล้วครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งครับ โอ้โหหนึ่งบางเลนครับ หนึ่งต่อสี่ครับ สายแน่นจริงๆครับบอลน้อย โอ้นะครับ สี่ต่อหนึ่งครับ เอาแล้วครับหนึ่งบางชัน หนึ่งบางเลนลากเข้าไป โอ้ ไม่ข้ามครับ จังจังหวะรับลูกแรกนี่หนึ่งบางเลนนี่รับไม่ดีนะครับ นะครับรับห้าต่อหนึ่งครับ ดูตื่นเต้นสนุกมากครับขอบคุณมากครับ โอ้นะครับสุดๆแล้วครับหนึ่งบางเลนแล้วก็เจ้าบอลประขามเองนะครับครับ หนึ่งต่อห้าครับ โอ้โหตัดลูกนี้โอ้โห หนึ่งบางเลนลูกเสิร์ฟมาแล้วครับ นี่ถึงเวทจะถึงจะดูว่าเป็นรองนะครับแต่เจ้าหนึ่งบางเลนบอกว่าสู้ สู้สุดใจโอ้โหลูกนี้ครับบอลน้อยครับ ห้าต่อสองครับ ตัดหน้าขวาว่าไงหนึ่งบางเลนลากเข้าไป โอ้โหผ่านตรงนี้ไม่ต้องรับแล้วครับนะครับ สองต่อห้าครับหนึ่งบางเลนโอ้โหตัดหน้าซ้ายบอลประขามเกี่ยวหลังเท้าลากเข้ามาไม่เหลือแล้วครับตรงนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าเตะได้ทุกลูกนะครับ บอลบักขามนะครับ นะครับสกอร์อยู่ที่ห้าต่อสองครับบอลบักขามขึ้นนำอยู่นะครับ ห้าต่อสองครับ โอ้โหหนึ่งบางเลนครับฟิตจริงๆครับ คู่นี้ชิงสี่แสนบาทนะครับครับนะครับ ชัดเจนชัดแจ๋วครับภาพเสียงนะครับบอลมะขามลากเข้ามาลูกนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้หนึ่งบางเลน โอ้โหบอลมะขามปาดสอง โอ้ โอ้โหนะครับสุดๆแล้วครับคู่นี้ครับนะครับ เอฟ ซี แอดมิน ครับผม หนึ่งบางเลนอ้าวอ้าว นี่แหละครับ สภาพร่างกายในการยื้อนานๆนะครับยื้อนานๆเองนะครับ ทำให้มีผลนะครับถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ ท่านจะเป็นท่านผู้ชมที่ดีมากนะครับโอ้โหเจ้าหนึ่งเตะออกครับลูกนี้ ใส่สกอร์ให้น้องบอลอีกครับลูกนี้ครับโอ้โหนะครับ เจ็ดต่อสอง โอ้โหได้แต้มเลยครับ บอลมะขามแปดต่อสองแล้วกันตอนนี้ครับ แปดต่อสองครับ แต่ยังบอกไม่ถูกนะครับก็บอกว่าหนึ่งบางเลน โอ้เป็นแต้มหรือเปล่าบอลมะขาม โอ้โหหนึ่งบางเลนครับ ไม่เหลือแล้วครับ สองต่อแปดครับ ตัดหน้าขวาบอลมะขามว่าไง โอ้โห หน้าเน็ตเขานี่ต้องบอกว่าไม่รอดจริงๆครับบอลน้อยมะขามครับแต่ร่างฟิสิกน่าจะไม่สู้นะ กินบอลน้อยยากสดจริงนะครับต้องต้องรอชมนะครับวันนี้นะครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งโอ้โหหนึ่งบางชันก็ไม่ใช่ย่อยแล้วครับ สองต่อแปดนะครับ แปดต่อสองนะครับ เกมก็ยังบอกไม่ถูกนะครับนี่เลยครับหนึ่งบางเลนลากเข้ามาโอ้โห เตะนี่สดจริงๆครับ แพ้แมวเนาะ ไฟเอ่อไฟที่อยู่ อยู่หนองบัวนะครับ จะมาแก้ที่นี่นะครับ อ้าวดู โอ้โห เอาแล้วครับเจ้าหนึ่งครับ เลี้ยงเลี้ยงมาแล้วครับ ถ้าไล่มาอีกสักสองสามแต้มโอ้ ลูกดีครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับสี่ต่อแปดแล้วครับ เอาแล้วครับนะครับมีความสุขด้วยกันด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ อ้าวหนึ่งบางเลน เป็นห้าไหม โอ้ ห้าต่อแปดแล้วครับ นี่แหละครับ อะไรที่แน่นอนมันก็จะไม่แน่นอนนะครับ โอ้โห โอ้โห ลูกเสือทำงานครับ หกต่อแปดแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้ โอ้ ถือว่าเสิร์ฟได้ดีแล้วครับ น้องบอลเองเร็วครับ แล้วก็ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้ แปดต่อหกครับ โอ้ ยังทันครับ โอ้โหนี่ครับ หนึ่งบางเลนครับ เอาแล้วครับ หกต่อแปดครับ โอ้โหบอลน้อยลูกนี้สะดุดยังทันครับ โอ้โห สองตัวเตะลูกนี้สวยจริงๆครับบอลน้อยบะขามครับ เอาแล้วครับ ต้องบอกต้องบอกว่าลูกทำหน้าตาข่ายของบอลน้อยนี่ผิวนะครับ ตัดหน้าซ้ายหนึ่งบางชัน โอ้โห หนึ่งบางชันครับ โอ้ยังอยู่ครับหนึ่งบางชันนะครับ ครับ หกต่อแปดครับ เอา มันกินลากเข้าไป โอ้ หนึ่งบางเลนมาแล้วครับ มาแล้วครับเจ็ดต่อแปดแล้วครับเจ้าหนึ่งครับ โอ้โห เดี๋ยวมีรางวัลให้ครับ นะครับ เอาละครับบอลมะขามลากเข้าไป โอ้ สกอร์อยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับตอนนี้ครับ นะครับ อ่าพม่าชัดเจนนะครับเมียนมาเมียนมาสวัสดีเมงกะลาบาครับเมงกะลาบา หนึ่งบางชัน โอ้สดเหลือเกินครับหนึ่งบางชันครับ แต่ด้านซ้ายมาไงครับบอลมะขามลากเข้าไป โอ้โหลูกหน้าครับ ต้องบอกว่าพัทยาชัดเจนนะครับต้องบอกว่าลูกหน้าเนี่ยน้องบอลนี่ทำงานดีจริงๆครับ แปดต่อเจ็ดครับสกอร์ยังล็อกกันอยู่ที่แปดต่อเจ็ดนะครับ เอาแล้วครับ โอ้ครับ โอ้นะครับขอครับ
เออสองที แจกงานนั่นอยู่แล้ว
สกอร์อยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ หนึ่งบางเลนลากเข้ามา เตะออกเองครับหนึ่งบางเลนครับโอ้โห เก้าต่อเจ็ดครับ หนึ่งบางเลนเตะออกเองครับสองลูกครับ เตะออกทั้งสองลูกเลยครับ โอ้เป็นอะไรไปหรือเปล่าครับหนึ่งบางเลนครับ ก็อยู่ที่สิบต่อ สิบต่อเจ็ดครับ สิบต่อเจ็ดครับ หนึ่งบางเลนว่าไงลากเข้ามา โอ้หนึ่งบางเลนครับ พลาดง่ายๆครับสองแต้มครับ เจ็ดต่อสิบครับ หนึ่งบางเลนตัดมาโอ้โหบอลขึ้นนิดนึง ลากเข้าไป ลูกดีครับ สิบต่อเจ็ดครับ หนึ่งบางเลน โอ้โหนะครับ เจ็ดต่อสิบครับ ตัดหน้าซ้ายบอลมะขามลากเข้าไป โอ้โห ลูกนี้ครับ ต่อเจ็ด ตัดหน้าขวาว่าไงโอ้โหถือว่าเสิร์ฟดีครับบางเลนลากเข้ามา โอ้ ขึ้นนำแล้วครับ ได้แต้มอีกแล้วครับ โอ้ มาอยู่ที่สิบเอ็ด ต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้ครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ หน้าขวาอีกหนึ่งบางเลนว่าไงลากเข้ามา โอ้ ยัดเลยครับหนึ่งบางเลนครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ บอลน้อยมาขามลากไป โอ้ โอ้โห โอ้โหตัดหน้าซ้ายถึงบางเลน ลูกออกครับลูกนี้ เอาแล้วครับ โอ้โหนะครับมาแล้วครับ ขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ครับ สองต่อเจ็ดครับ หนึ่งโอ้โหหนึ่งอย่างเร็วครับ เอาแล้วครับ เจ้าหนึ่งบางชันเองก็ยังไม่ยอมครับหนึ่งบางเลนครับ เจ็ดต่อสิบสองครับตัดหน้าขวาว่าไงบอลน้อย เอาแล้วครับ เกมไม่เกมครับบอลมาขับตัดหน้าขวา หนึ่งบางชันลากเข้ามา โอ้โหยังได้ครับหนึ่งบางชันครับ เจ็ดต่อสิบสองครับ มาขามาไงลากเข้าไป โอ้โหผิวจริงๆครับ เอาแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้หนึ่งบางชันครับ แก้ตัวได้ หน้าขวาน้องบอลว่าไง โอ้โหสุดยอดครับ ทั้งคู่เลยครับ สดจริงๆครับ สองต่อเจ็ดครับ โอ้สุดๆแล้วครับหนึ่งบางชันครับ หนึ่งบางเลนว่าไง หน้าขวาบอลมะขามลากเข้าไป โอ้โหนะครับสุดๆแล้วครับบอลน้อยครับ หน้าซ้ายหนึ่งบางชันยังทันครับ โอ้โหหนึ่งบางชันครับ ยังสดแล้วครับ ไม่ยอมไม่ง่ายครับ เจ็ดต่อสิบสองครับ โอ้โหบอลน้อยครับ สุดยอดจริงๆครับลูกเตะครับ ยิงสี่แสนบาทครับ หนึ่งบางเลนลากเข้ามา โอ้โห โอ้ เกมครับ ติดเกี่ยวบอลน้อยครับ โอ้นะครับ น้องบอลนะครับคว้าเงินรางวัลสี่แสนบาทไปนะครับชนะเจ้าหนึ่งบางชันไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเจ็ดแต้มครับโอ้โหมันจริงๆครับ